สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามถึงสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในเขตกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ ที่ทางศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครได้มีการรายงานถึงค่าฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เอาไว้ในวันนี้ ก็พบว่าค่าละอองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะ ก็มีแนวโน้มลดลง แล้วก็พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัด ตรวจวัดได้ สิบหกถึงสี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนี้ค่ะ ทางกรุงเทพเหนือนะคะ ในเขตบางซื่อ บางเขน จตุจักร วัดได้ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ กรุงเทพตะวันออกในฝั่งคลองสามวา ลาดกระบังประเวศนะคะ วัดได้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกรุงเทพกลางค่ะ ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย วังทองหลาง วัดได้ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ ในส่วนของกรุงเทพใต้ค่ะ เขตยานนาวาปทุมวันพระโขนงนะคะ วัดได้อยู่ที่ สิบแปดถึงสี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ กรุงเทพเหนือนะคะ ในเขตธนบุรีทวีวัฒนาบางพลัด วัดได้ สิบแปดถึงสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่ดี กรุงเทพใต้นะคะ ในเขตหนองแขมภาษีเจริญราชบูรณะวัดได้อยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ ในส่วนของค่าเฉลี่ยกรุงเทพมหานครวันนี้ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ส่วนสภาพอากาศโดยรวมนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะจะมีอุณหภูมิที่ลดลงกับมีลมแรง โดยภาคกลางอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะพบว่าในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยอุณหภูมิก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นลงนิดหนึ่งนะคะ โดยในวันนี้กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเนี่ยก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงอุณหภูมิตอนเช้าในวันนี้นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลงในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อัตราระบายฝุ่นละอองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีการสะสมของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่บ้างค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศก่อนที่จะออกเดินทางหรือว่าออกจากบ้านเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแอร์ควอลิตี้ ดอท คอม นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ แบงคอก ดอท คอม นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook สิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร หรือ Facebook กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ก็ตรวจสอบคุณภาพอากาศกันก่อนที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่โครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติก็ได้มีการยกให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นผู้นำรับมือโรคเอดส์ระดับโลกเป็นประเทศแรกของเอเชียแปซิฟิกที่สามารถจะขจัดการถ่ายทอดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกค่ะทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอดส์ เนี่ยนะคะก็มีการเผยแพร่เอกสารข่าวถึงความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมนี้ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทาง ยู เอ็น เอดส์ พี ซี บี เนี่ยนะคะเขาได้มีการจัดประชุมนอกนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีค่ะโดย ยู เอ็น เอดส์ ก็ระบุค่ะว่าการประชุมของคณะกรรมการที่ประเทศไทยครั้งนี้นอกจากจะเป็นการประชุมนอกนครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ สิบสี่ ปีแล้วเนี่ยนะคะก็ยังถือว่าเป็นครั้งที่สองที่มีการจัดประชุมขึ้นที่เชียงใหม่นะคะครั้งแรกก็จัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีนายชวรัตน์ชาญวีรกุลเป็นประธานการประชุมค่ะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยนะคะส่วนการประชุมระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมที่จัดอยู่ในขณะนี้ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นประธานการประชุมค่ะโดย ยู เอ็น เอดส์ นะคะก็ได้มีการชื่นชมประเทศไทยค่ะที่สามารถที่จะเป็นผู้นำด้านการรับมือโรคเอดส์ระดับโลกนะคะด้วยการเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าอย่างมากและก็ยุติการแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี เป็นตัวอย่างสำหรับประเทศต่างๆในการแปลงเจตจำนงที่ทุกประเทศได้ให้ร่วมกันนะคะประกาศไว้ภายใต้โครงการว่าด้วยเรื่องเอดส์ของสหประชาชาติไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงและการเป็นเจ้าภาพประชุม ยู เอ็น เอดส์ พี ซี บี ของไทยก็จะช่วยรักษาแรงผลักดันประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการปฏิบัติตามพันธสัญญาที่ทำโดยประชาคมต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยทาง ยู เอ็น เอดส์ ก็ได้มีการเผยแพร่เกี่ยวกับความสำเร็จในการตอบสนองต่อสถานการณ์ เอช ไอ วี ของไทยค่ะว่าณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น คนโดยไทยก็มีความก้าวหน้าอย่างมากนะคะในการต่อต้านโรคเอดส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตรวจรักษาแล้วก็ช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ได้รับการรับรองค่ะว่าขจัดการแพร่เชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกได้นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และขณะนี้เนี่ยก็ยังได้มีการเข้าร่วมกับพันธมิตรระดับโลกหรือว่า Global Partnership นะคะเพื่อขจัดการตีตราแล้วก็การเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ เอช ไอ วี ในทุกรูปแบบด้วยโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมานะคะประเทศไทยก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์เนี่ยลดลงเกือบ สองในสาม ของอดีตหรือว่าลดลงราวร้อยละ หกสิบห้า นะคะขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ลดลงร้อยละ ห้าสิบแปด และข้อมูลนะปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบว่าประมาณร้อยละเก้าสิบสี่ของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศไทยนะคะก็ทราบสถานะของตนเองร้อยละเก้าสิบเอ็ดของผู้ที่รับการวินิจฉัยก็อยู่ระหว่างการรักษานะคะแล้วก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้รับการรักษาก็ประสบความสำเร็จในการยับยั้งเชื้อไวรัสค่ะโดยทาง ยู เอ็น เอดส์ ก็ยังชื่นชมประเทศไทยนะคะถึงประเด็นการเป็นผู้นำในการบูรณาการบริการ เอช ไอ วี เข้ากับโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งกลายเป็นกลไกที่ตอบสนองต่อการแก้ปัญหา เอช ไอ วี ที่ยั่งยืนแนวปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จของประเทศไทยนี้นะคะก็จะได้รับการเผยแพร่แล้วก็เรียนรู้ในประเทศสมาชิกของ ยู เอ็น เอดส์ ยี่สิบสอง ประเทศ รวมถึงหน่วยงานผู้สนับสนุนแล้วก็ภาคประชาสังคมหรือ เอ็น จี โอ เนี่ยนะคะตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเอดส์จากทั่วโลกที่จะเข้าร่วมการประชุม ยู เอ็น เอดส์ พี ซี บี ที่ประเทศไทยในครั้งนี้ด้วยนะคะทั้งนี้ทาง ยู เอ็น เอดส์ ค่ะก็จะเป็นองค์กรภายใต้องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น มีภารกิจในการขับเคลื่อนให้บรรลุวิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะในการลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี ให้เป็นศูนย์การเลือกปฏิบัติเป็นศูนย์และการเสียชีวิตจากโรคเอดส์เป็นศูนย์ด้วยความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆของ ยู เอ็น ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ ยูนิเซฟ ดับเบิลยู เอฟ พี ยู เอ็น ดี พี นะคะ ยู เอ็น เอฟ พี เอ หรือว่า ยู เอ็น โอ ดี ซี นะคะ ยู เอ็น Women นะคะ ไอ แอล โอ ยูเนสโก องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ธนาคารโลกค่ะก็มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรระดับโลกแล้วก็ระดับชาติเพื่อยุติการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะแล้วก็ประเทศไทยก็ทำชื่อเสียงนะคะได้มีการเป็นประเทศแรกที่เขาได้จัดให้เป็นประเทศผู้รับมือกับโรคเอดส์ในระดับโลกของเอเชียแปซิฟิกที่มีการขจัดการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ด้วยนะคะและเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ กันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมีหนี้จาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะลดลงแต่ก็ยังคงสูงกว่าก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะคะเปิดเผยถึงหนี้สาธารณะแล้วก็หนี้เอกชนมีการปรับตัวลงมากที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีนะคะก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าก่อนที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่มากค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะถึงหนี้สาธารณะแล้วก็หนี้เอกชนที่มีการปรับตัวลงเนี่ยจาก สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี โลกเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม เหลือเพียง สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถึงอย่างไรแม้จะมีการปรับตัวลดลงมาแล้วเนี่ยนะคะก็ยังถือว่าสูงอยู่เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแยกตามกลุ่มประเทศแล้วนะคะเศรษฐกิจกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็มีหนี้สินลดลงมากที่สุดตามมาด้วยตลาดเกิดใหม่ยกเว้นประเทศจีนนะคะในทางกลับกันค่ะประเทศรายได้ต่ำก็มีหนี้สินเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้สินเอกชนทั้งยังส่งสัญญาณน่ากังวลนะคะในเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้ด้วยในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจยังไม่ส่งสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมเนี่ยยังเพิ่มสูงอยู่นะคะขณะที่ธนาคารกลางจีนก็ออกมาเปิดเผยค่ะถึงยอดการปล่อยกู้ล็อตใหม่สกุลเงินหยวนในเดือนพฤศจิกายนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านล้านหยวนนะคะหรือว่าที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แสนล้านดอลลาร์ลดลง ห้าจุดเก้าหก หมื่นล้านหยวนนะคะเมื่อเทียบเป็นรายปีแล้วสำนักข่าวชินหัวนะคะก็มีการรายงานถึงปริมาณเงินในระบบ เอ็ม ทู ซึ่งประกอบด้วยเงินสดหมุนเวียนแล้วก็เงินฝากทุกประเภทนะคะเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบกับรายปีจะแตะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ล้านล้านหยวนนะคะขณะที่ปริมาณเงินใน เอ็ม วัน เนี่ยก็ครอบคลุมกระแสเงินหมุนเวียนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกหรือว่า demand deposit นะคะณสิ้นเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านหยวนเพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะสำหรับปริมาณเงิน เอ็ม ศูนย์ เนี่ยนะคะซึ่งครอบคลุมเพียงกระแสเงินสดหมุนเวียนนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้น สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีแตะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านหยวนนะคะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ลดลงแต่ก็ยังคงไม่ถึงจุดที่ต่ำเหมือนในตอนที่ก่อนจะมีการแพร่ระบาดนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ค่ะจะเป็นการเชิญชวนนะคะรัฐบาลเขาได้มีการเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดแบบไฮบริดค่ะซึ่งก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่แปดนะคะถึงสิบแปดธันวาคมนี้ภายใต้แนวคิดเก้าทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะทางนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา และทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยครบ หกสิบหก ปี โดยมีกิจกรรมที่พลาดไม่ได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ การปลูกต้นไม้ออนไลน์ การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ การแต่งอวตารนะคะชมมินิคอนเสิร์ตรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา Game Center และ Event Passport นะคะลุ้นทองคำการตรวจดวงชะตาพยากรณ์ออนไลน์และก็ร่วมบริจาคเงินเป็นผู้ให้กับสภากาชาดไทยผ่านการดำเนินภารกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชนด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยภายในงานก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นที่ทางกรมการกงสุลนะคะเขามีการบริการทำพาสปอร์ตนอกสถานที่ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะคะก็คือระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคมตั้งแต่เวลา สิบสามถึงยี่สิบ นาฬิกาไปได้ที่บูธกระทรวงการต่างประเทศนะคะสวนลุมพินีบริเวณประตู สาม ฝั่งถนนพระรามค่ะโดยจะมีการรับ Walk-in วันละ เจ็ดสิบ คิวรับคิวกลุ่มแรกตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะโดยให้บริการเฉพาะหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปเท่านั้นค่ะในส่วนของสภากาชาดไทยเองเนี่ยนะคะภายในงานยังมีการเปิดรับบริจาคโลหิตนะคะตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแล้วก็รับบริจาคดวงตาอวัยวะพร้อมทั้งจำหน่ายยาจุฬาโอสถที่บูธแสดงกิจกรรมสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อีกด้วยนะคะการเที่ยวงานกาชาดในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะคะสนับสนุนทางสภากาชาดไทยนะคะในการต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนด้วยค่ะสำหรับการเดินทางนะคะมาที่สวนลุมพินีเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal ที่เปลี่ยนไปของประชาชนนะคะแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของงานกาชาดไทยเนี่ยนะคะผู้ที่อยากจะเข้าร่วมสามารถเข้าร่วมผ่านทางออนไลน์ได้นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ค่ะในนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมรวมถึงสินค้าออนไลน์ต่างๆนะคะให้สามารถจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะก็มีการเปิดนะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะและในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าชมหรือว่าจับจ่ายใช้สอยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะร่วมการรณรงค์ให้เดินทางโดยรถสาธารณะขนส่งมวลชนเพื่อความสะดวกนะคะแล้วก็มาเที่ยวงานกาชาดเนี่ยก็ให้นำกระเป๋าผ้าหรือว่าถุงผ้ามาด้วยเพื่อลดปริมาณขยะนะคะในงานกาชาดค่ะแล้วก็เพื่อส่งเสริมการลดโลกร้อนของเราด้วยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ